เร็ว มาอีกเร็ว มาอีกเร็วโอ้ยแรงดีแรงดี โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ปิดหน้าลอกยัง
ปิดแล้วปิดแล้วให้มันลากบ้าง ปิดขาด โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยชนฟังชนฟัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงดีแรงดี กูนั่งตกทั้งวันยังไม่ได้เลยเอ้า เมียมาแป๊บเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย เอ้ยเยอะกันมันไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทั้งวันเพิ่งจะได้เยอะได้แล้ว
เออใช่ ปกติได้แต่ตัวย่อย นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้
เอาเอา
ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้โอ้ย
เอา เอาโอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
เอา โอ้เร็วๆเกี่ยวท้องด้วยเดี๋ยวมันหลุด
โอ้ย โอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ
โอ้โห
้ ย โอ้โห จังหนับ